มาครับ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมพามาช้อน ปลากัดป่าแก้มแดงแหล่งใหม่ครับ นี่ครับ มากับ เจ้าของแหล่งนะครับผม ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ เลยพากันมาช้อนครับ เดี๋ยวนี้จะมา ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับผม รอติดตามรับชมนะครับ เห็นเขาว่าแหล่งนี้ปลาเยอะมากเลยครับผม นี่มาดูเจ้าของแหล่งช้อนก่อนนะครับผม
ดึงนี้ก่อน
นี่ครับ ลองดูนะครับผม
นี่ตัว
ลองไล่ช้อนครับสภาพแหล่งก็เป็นประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ ดูกันนะครับ เมื่อคืนฝนตกด้วยนะครับผม นี่ครับ ไม่ร้อนนะครับวันนี้แดดไม่ออกนะฮะ ช้อนสบายครับนี่ครับอุปกรณ์ของเราครับแซะ แต่ผมจะติดตะกร้ามาด้วยนะครับ เอาไว้ช้อนและถ่ายให้เพื่อนๆดูนะเพราะว่าถ้าผมใช้แซะก็จะถ่ายลำบากนะครับผมต้องใช้สองมือนะฮะ นี่ครับเราเข้ามาด้านในครับผม ไม่มีเจ้าของแหล่งพามาเดินนี่มาเดินไม่ได้นะครับผม ตกน้ำนะครับ
ปลากิม
โอ้ปลากิมนะครับผม รอ ว่ามีไก่ด้วยครับ โอ้โห เพื่อนๆ เดี๋ยวลองไล่ช้อนดูก่อนนะครับผม ไม่เจอตัวนะฮะ ใครสนใจปลากัดป่าแก้มแดงนะครับ ลูกช้อนแท้ๆนะฮะ
นี่ตัวเมียนะ
ติดต่อมาหาผมได้นะครับผมนี่ให้ตัวเมียนะครับแต่ตัวเขาเล็กเกินนะครับจะปล่อยก่อนนะครับผม ลองช้อนดูนะฮะ ผมลองจ้วงๆแถวนี้ดูก่อนนะครับผม ไม่เจอนะฮะ ไม่เจอครับ ได้ไหม
พอแล้วตัวเมียอีกตัวนะ
อ๋อ ช้อนฝั่งนี้ด้วยนะฮะ เหมือนฝั่งนี้ไม่ค่อยมีเลยเนาะ ลองช้อนนี่ ลึกไหมนี่
ลึกอยู่
ไม่เจอตัวนะครับ ย้ายเข้ามาข้างในนะครับผมลองมา ช้อนดูนะครับ นี่ แหล่งนี้เยอะนะครับผม ต้องแหล่งต้องใช้แซะนะครับ เพื่อน เจอไหมครับ ยังสายลุยแล้วครับผม ยังไม่เจอ ยังไม่เจอนะครับเดี๋ยวเราขยับไปเรื่อยๆครับ ครับคนไปก่อนนะครับผม ค่อยช้อนทีหลังนะฮะ ฮะ ได้แล้วเหรอ เพื่อนไปดูกันนะฮะ เห็นไหมครับนี่เพื่อน แต่ขนาดยังไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวจะปล่อยไปก่อนนะฮะผม ปล่อยเขาโตนะครับผม ลองช้อนก่อนนะครับ โอ้ยากขึ้นฮะ <laughs> เนี่ยหมวกมันชอบชนใช่ไหม ได้ไหม ลองช้อนตรงนี้ดูนะครับเพื่อนๆลองช้อนตรงนี้ดูนะครับเพื่อนๆ โอ้ ได้แล้วนะครับ สวยมากเลยครับตัวนี้ เพื่อนเห็นไหมครับ แก้มแดงเชียงใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ แต่เราเก็บไว้ก่อนเอาไว้ขยายพันธุ์นะครับผม เก็บใส่ถังนะครับ เพื่อนๆ ใส่ถังก่อนครับ โอเคดูกันต่อครับ โอ้ยตัวเลยตัวเลย แจ็คพอตครับปลาไหลฮะ ไอ้ตรงนี้ ปลากิมนะครับผม เดี๋ยวลองตรงนี้นะครับ ลูกปลานะครับผม เดี๋ยวไปดูด้านหน้าครับ ได้นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆ แดงมากตัวนี้ เห็นไหมครับ เป็นตัวผู้นะครับผม ปล่อยก่อนนะครับผม เราไม่เอาหมดนะครับ ได้ไหม ไป เดี๋ยวเราย้ายที่กันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆนี่เพื่อนๆเดี๋ยวเราขยับมาฝั่งนี้ครับ ไม่เจอครับ ไม่เจอนะครับ เจอไหม เพื่อนๆครับมาดูครับ โอ้สวยมากเลยครับ นี่ครับตัวนี้ใช้ได้ครับตัวนี้ตัวผู้ชัดเจนครับแก้มแดงเห็นไหมครับเพื่อนๆตัวนี้แดงมากเลยครับ นี่ครับ เห็นไหม ตัวนี้สวยครับตัวนี้เก็บตัวนี้ได้ครับ ตัวนี้น่าเป็นตัวเมีย โอเคครับเราเก็บก่อนนะครับผม นี่ครับเรามาช้อนตรงนี้นะครับผม ใช้แซะเลยครับ เฮ้ย ลองดูครับ เข้ามาครับผม เห็นไหมครับ ตัวเมียแต่เป็นตัวเล็กนะครับผมปล่อยครับ ขยับเข้ามาเลย ช้อนมือเดียวนะเพื่อน โอ้โหลึกมากตัวนี้ ใช่นะครับ ตัวเมียนะครับ ไข่เต็มท้องแต่ว่าขนาดตัวนี้ไม่ได้นะครับผม ขยับนะครับ ไม่ได้ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เงียบนะครับ นะครับ ได้แล้วครับผม <coughs> นี่ แก้มแดงชัดเจนนะครับผม โอเคครับ ลุยต่อนะครับผม โอ้โหตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ แดงมากเลยตัวนี้ เพื่อน เห็นครับ กระด้งเขาสวยมากครับ เพื่อนเก็บก่อนนะ ที่ใส่อะ เดินกันต่อครับ โอ้ยติดครับ โอ้ติดติดติดโอเค เอา ดูต่อครับ ไล่ปลาเข้านะครับ ปลากิมนะครับ ไม่เจอนะ ตรงนี้นะครับผม โอเคครับ ลองไล่ดูนะครับเพื่อน โอเคครับ ใช้มือเดียวลำบากครับ โอเคครับ กินครับ ไม่เจอครับเงียบกิ๊บ โอ้โหมากินครับ เจอครับ มาครับ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ เกล็ดสวยนะครับเพื่อนเห็นไหมครับหางโพกด้วยนะครับ หางโพกชัดเจนตัวนี้ สวยมากๆครับ โอ้โห เห็นไหมครับเพื่อน เพื่อน ดำปื้อตัวนี้เห็นไหมครับ นี่ สวยมากตัวนี้หางโพกนะฮะ ครับผมเดี๋ยวเราลุยกันต่อครับ ลุยต่อครับลุยต่อ น้ำขึ้นนะครับ โอ้โห เพื่อน เจอ ไม่เจอครับ ปลาช่อนนะครับผม แดดเริ่มออกนะฮะ ครับได้นะครับ ตัวเมียนะฮะไปครับ ไล่ปลาเข้านะครับ โอ้โห เป็นร้อยนะ ช็อตนี้เพื่อนๆเก็บก่อนนะครับ นั่งพักก่อนนะครับผม นี่ปลาที่เราได้มานะครับ สวยมากๆเลยครับผม นี่ครับจะมีตัวสวยด้วยนะครับตัวนี้หางพองนะฮะ เพื่อนๆ ครับ มาดูเจ้าของแหล่งช้อนนะครับผม
อย่างนั้นก็ได้เลยตัวเมีย
ได้แล้วครับโอ้ตัวนี้เก็บนะครับผมไข่เต็มท้องเลยฮะ เก็บก่อนครับโอเคเอาไปเพาะพันธุ์นะครับผม นี่ มาดูครับ ดูการช้อนครับเราใช้แซนะครับแหล่งนี้ ใช้ตะกร้าไม่ค่อยได้นะฮะ อากาศดีนะครับแต่เหงื่อเต็มตัวนะครับผมแดดไม่ออกนะฮะ โอ้โห
เหี้ย ไป
ปลากิมนะครับผมดงปลากิมนะฮะตรงนี้เป็นครอบครัวเลยครับ
เดินไปอีกหน่อยเนาะ
เราเดินไปอีกหน่อยนะครับผม ครับ อากาศดีนะฮะ ไปครับ ฟังครับ เพื่อนๆดูครับ
ตัวโตเลยไหม เนี่ย
ไปไหนละ อ๋อนี่ตัวนี้ครับนี่ครับอ๋อตัวขาวดำครับ
นี่
ตัวขาวดำนะครับผมตัวนี้ เพื่อนๆเห็นไหม ใช้กำลังได้ครับเก็บไปก่อนครับ เดี๋ยวคัดเอานะฮะ นี่ดำเมี่ยมนะครับผมเพื่อนๆนี่ดูช้อนต่อนะครับ สายลุยแล้วครับ มาช้อนได้1 ชั่วโมงแล้วนะผม อีกสักแป๊บแล้วก็จะกลับแล้วนะฮะ ไล่ช้อนทำเย็นก่อนนะครับผม นะครับเอาเท้าย่ำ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 นะครับให้ปลาเข้าแสะนะฮะ ต้องใส่บูทนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับผม ไล่ช้อนไหมครับ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม นี่ครับเพื่อนๆปลาที่ได้มานะฮะ มาช้อนแป๊บเดียวครับ1 ชั่วโมงครับผม พอได้อยู่นะครับ เห็นไหมครับ สวยนะครับ นี่เนี่ยเรามาดู ปลาของเจ้าของแหล่งนะครับเพื่อนๆเยอะมากเลยครับ นี่ ใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับผมเพื่อนๆนี่ครับพร้อมจัดส่งให้นะครับผมปลาแจกก็มีนะฮะปลาเกล็ดไข่ก็มีนะครับผม นี่พร้อมจัดส่งนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันนะครับ